สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องจ้าทางอื่นเขาเมิดเฮ็ดเก็บแล้วทางนี้เหมือนกำลังสิออกพี่น้องจ้าเมืองค่ะเมืองค่ะแน่นๆเลยนี่ ขาใหญ่ๆเลยค่ะมาสาวพิกุลสิพาไปเก็บอีกดอกหนึ่งเนาะจ้า นี่ ตัวใหญ่ตุมๆ ได้งามค่ะเอาหักซ้ำบ่เป็นอย่างเนาะค่ะนี่ สองดอกติดกันนี่ดอกที่สามมันจะพาไปเก็บดอกที่สามจ้ะ พาไปเก็บดอกที่สามเนาะจ้ะนี่ อึ๊บอึ๊บ นี่ ดอกที่สามอึ๊บเพิ่นนะ สามดอกเนาะค่ะมีทั้งขาเล็กขาใหญ่ขาบางขาผอมพี่น้องจ้ามึง โชคดีโชคดีได้ดอกงามๆมาตัดขากันค่ะ อุ้ยดีใจดีใจ มึงเห็ดเกาลัดขาเพิ่นใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้า นะ โอ้ยไม่มีอะไรเจาะเลยมึง งามแท้งามวางามคักงามเนี่ยพี่น้องจ๋า โอ้โหนะ แต่ละดอก โอ้ยดีนะมามึงมื้อนี้ ไปเก็บต่อจ้ะไปเก็บต่อนี่จ้ะ เก็บอีกค่ะ มึงแต่ละดอกพี่น้อง บ่แม่นว่าปาดเป็นได้อจ้ะมึง งามคักงามแน่ งามแท้งามว่าอู้ยแต่ละดอก สุดยอดเลยจ้ะมาปาดขากันแบบนี้ นะ ตุมุที่มิไม่มีอะไรเจาะเลย โอ้ โห นะ แน่นๆมึงไม่มีอะไรเจาะเสียไปแกงแซ่บๆมื้อนี้ไปหาตัวจ้ามึงค่ะ ตุ่มๆเลยดอกนี้ อึ๊บอึ๊บนะ ดอกงามมากเนาะค่ะอันนี้คือเห็ดผึ่งเกาลัดเด้อจ้าพี่น้องจ้ามึง ตูมๆขาใหญ่ๆโอ้ยมีความสุขหลายได้เก็บเห็ด ไปหามึงอีกค่ะเทียสิพ่อเป็นฝูงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเก็บค่ะพี่น้องค่ะ ดอกตูมๆแล้วเราก็มาเก็บดอกขาใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะอึ๊บอึ๊บ นะ มึงค่ะพี่น้อง แน่นๆเลยอุ้ยหัวหลุดยังบ่มีอีหยังเจาะจ้าอย่าง อุ้ยดอกนี้งามมากคุณนะ แข็งๆอ่อนๆ โอ้ยงามงามงาม ปอปอกรอบกรอบได้ค่ะเห็ดอันนี้มึง ติดติดกันเลยกับดอกตูมเนาะจ้ะมึงดอกนี้พี่น้องดูเอาดูเอา ตูมตูมเลยค่ะตูมตูมเลย ป้าสะอ่อนสะอ่อนดอกตูมตูมเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นก็เก็บ มึงต้นขาค่ะ แน่นๆคือจังหัวแต่ออกพี่น้อง พุ่นนะ อุ้ย ไม่มีอะไรเจาะเลยมึง แต่ละดอก งามๆทั้งนั้นเลยค่ะเอาไปแกงนี่กรอบกรึบๆพุ่นเด้พี่น้อง ไปจ้ะไปเก็บตัว มึงค่ะนี่ กำลังออก ตุมๆนี่อีกดอกหนึ่ง มื้อนี้จะพ้อแต่เห็ดดอกตุ่มๆ เนาะค่ะ คือจั่งอันเพิ่นหัวแต่ออกมาจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งค่ะ โชคดีคักที่มามื้อนี้เนาะค่ะ อันเน่าก็เน่า อันตูมก็ตูม อันบานก็บานเนาะค่ะ โอ้ย สะออนคัก เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งสองดอกนี่ ป๊าด งามคักงามแน่ ตุ่มๆ นะคะ เดี๋ยวๆ สิพาปาดขา โอ้ย ดีใจ ดีใจ มามื้อนี้ดีใจหลาย เบิ่ง เห็ดแต่ละดอกงามงาม ปาดเอาจังซี่โลดพี่น้อง เบิ่ง ไม่มีอะไรเจาะเลย มีนิดเดียวตรงนี้เนาะค่ะ เบิ่ง งามโพดงามแท้งามว่า โอ้โต เบิ่ง งามงาม ตุ่มๆ ไหมคะ กำลังออก มึง ขาไปทางไหนเนาะ นี่ก็เห็นแต่ดอก นี่ โอ้โห มื้อนี้พ้อแต่ดอกตุ่มๆ นะคะพี่น้องค่ะ เอา เดี๋ยวจั่งตัดขาเนาะค่ะ หาอีกก่อน คือสิมีอยู่ดอกจ้า ฮอยอันกระรอกกระแตเพิ่นกัด ตอนนี้สาวพิกุลก็มาฮอดบ้าน มาเรียงเห็ดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะ นี่จ้า เบิ่งมื้อนี้ได้แต่ดอกงามๆ ไปแป๊บเดียวเองเด้จ้า เพราะว่าสาวพิกุลต้องกลับมาทำงานเนาะค่ะ เบิ่งเด้จ้า หัวแต่ออกเนาะค่ะ เบิ่งตุ่มๆ เลยค่ะ อยู่ใต้ใบสนเนาะค่ะ เอาไม้เขี่ยๆ กับพ้อเพิ่นหัวพลูพิลี คันมีเวลาคือสิได้หลายกว่านี้อยู่จ้า แต่ว่าได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว โอ้ย นอนหลับฝันดีแล้วจ้าคืนนี้ นี่แหละค่ะ เป็นจั่งใดจ้า ฟินบ่ค่ะ เบิ่งแต่ละดอก แต่ละมื้อแต่ละเดย์ได้เก็บเห็ด สาวพิกุลก็มีความสุขหลายหลายเนาะค่ะ จ้า จั่งใดคลิปนี้สาวพิกุลก็เอามาฝากพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะ จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ